สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้นุ่นจะมาทำคลิปก่อนนอนคืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรซึ่งนุ่นเพิ่งถึงบ้านนะคะก็อาจจะตอบข้อความช้าเดี๋ยวจะมาทยอยตอบนะคะ แล้วก็สำหรับใครต้องการดูดวงนะคะ ตอนนี้นะคะจัดโปร1คำถาม35 2คำถาม50ก็ยังเปิดถึงพรุ่งนี้เนาะเพราะว่าวันนี้เนื่องจากว่านุ่นออกไปข้างนอกมาแล้วกลับมาดึกนะคะก็เลยจะ ให้เพื่อนๆนะคะได้โปรอีก1วันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ฉันนอนไม่หลับเลยฉันกังวลใจฉันคิดถึงเธอฉันเครียดเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นกระทันหันจนเกิดการพังทลายหรือเกิดปัญหาเกิดการทะเลาะกันฉันอยากเริ่มต้นใหม่ฉันอยากได้โอกาสใหม่ฉันอยากให้เธอรู้ว่า ฉันอะยังไม่ได้เคยลืมเธอเลยนะยังมีความรู้สึกว่าเธอคือสิ่งดีๆคือสิ่งที่มีค่าและฉันอยากจะรักษาอยากจะกุมมือหรืออยากจะให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ แม้ว่าตอนนี้เธอจะมีกำแพงกับฉันหรือความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะวุ่นวายสับสนหรือมีกำแพงแต่ฉันก็ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้อยากพัฒนาความสัมพันธ์อยากให้ความสัมพันธ์มันค่อยๆเป็นค่อยไปก็ได้ จนวันหนึ่งเรากลายมาเป็นเหมือนเดิมหรือกลายเป็นมากกว่าเดิมคือ10เหรียญหมายถึงความสมหวังสุขสมหวังหรือเป็น ความเป็นในครอบเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นคนรักที่มันเติมเต็มไปด้วยความสุขซึ่งกันและกันอ่ะฉันดีใจนะที่ได้เจอเธอแล้วฉันก็อยากให้เธอเนี่ยอยู่กับฉันไปนานๆ ฉันชอบนะเวลาอยู่กับเธอฉันชอบนะเวลาที่ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันไปด้วยกันได้ดีและฉันก็จดจำสิ่งดีๆเหล่านั้นเสมอและหวังว่าเธอเองจะจดจำสิ่งเหล่านั้นเช่นกันนี่คือข้อความก่อนนอนที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะเขาจะเป็นคนธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ คนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ โดดเด่นไปที่คนธาตุดินเนาะวันจันทร์วันศุกร์นะคะคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มีธาตุลมเนาะ วันจันทร์วันศุกร์นะคะวันอังคารวันพฤหัสวันเสาร์นะประมาณนี้ค่ะส่วนใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักดูดวงส่วนตัวนะคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบาย